ธรรมบทภาคที่ 1 เรื่องพระเถระชื่อว่าจักขุบาล ตอนที่ 7 แปลและอธิบายศัพท์เพิ่มเติม หน้าที่ 14 เริ่มตั้งแต่ สามเณโรตถะนิมิตังคเหตวาเป็นต้นไป สามเณโรอันว่าสามเณร สามเณโรตัวนี้ก็คือหลกอแห่งสมณะนะครับ ก็คือศัพท์นี้จะมีวางอยู่ใน แบบเรียนบาลีไวยากรณ์ของเราอยู่แล้วนะครับ เป็น โคตตทิศนะครับคเหตวาถือเอาแล้ว อันนี้ก็คหาธาตุนะครับตวาปัจจัย นิมิตตังซึ่งนิมิตตถาสเท ในเสียงนั้น วิสัชตวาปล่อยแล้วยัตถิโกติงซึ่งปลายแห่งไม้เท้า ยัตถิแปลว่าไม้เท้าโกติงแปลว่าปลายนะครับ เป็นศัพท์สมาสอยู่ วัตวากล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายตรงนี้ขึ้นตุมเหนะครับ ผมจะแปลออกสำเนียงทั้งหลายด้วยนะครับ แต่ในแบบเรียนนะครับ เขาจะไม่มีคำว่าทั้งหลายนะครับ เพราะว่าพระเถระคนเดียวนะครับ แต่เขาขึ้นตุมเหมาเพื่อแสดงถึงความเคารพนะครับ ถ้าหากว่าผู้น้อยพูดกับผู้ใหญ่ เขาจะนิยมขึ้นศัพท์ที่เป็นพหุวจนะมานะครับ แต่ว่าในการแปลที่เป็นโดยพยัญชนะนะครับ ผมจะออกทั้งหลายด้วย ตามศัพท์เลยนะครับ แต่ว่าถ้าไปแปลโดยอรรถนะครับ ก็คือแปลเอาเนื้อความเนี่ยเราไม่ต้องออกทั้งหลายนะครับ ติฏฐะทา จงหยุด ตาวะก่อน กิจจังอันว่ากิจเมของกับผมอธิมีอยู่อิติดังนี้คโตไปแล้วคโตเป็นกริยาคุมภาคของสัมเนโรนะครับ เป็นตาปัจจัยข้ามธาตุในความไปความถึงลงตาปัจจัยนะครับ ลบที่สุดธาตุนะครับ ใช้เป็นกริยาคุมภาคได้นะครับตาปัจจัย สันติกังสู่สำนักตัสสาอิทิยาของหญิงนั้น ตัวนี้นะครับ สันติกังตัวนี้ผมว่าแปลว่าสำนักนะครับ ผมก็เลยแปลตัสสาอิทิยาแปลสำเนียงของวิภัตติว่าของหญิงนั้น แต่ในแบบเขาจะแปลว่าสู่ที่ใกล้นะครับ ก็คือสันติกะนะครับศัพท์นี้แปลว่าสำนักก็ได้นะครับ แปลว่าที่ใกล้ก็ได้เลือกเอาอันใดอันหนึ่ง ถ้าหากว่าแปลว่าสู่ที่ใกล้นะครับสันติกังสู่ที่ใกล้อิตสายทิยาตัวนี้เขาก็แปลว่าแห่งหญิงนั้นนะครับ ถ้าจะแปลตามแบบก็คือคโตไปแล้วสันติกังสู่ที่ใกล้ ตัสสาอิทิยาแห่งหญิงนั้นนะครับ หรือที่ผมแปลครั้งแรกเลยนะครับ ก็คือสู่สำนัก ของหญิงนั้น อันนั้นก็ไม่ผิดนะครับ ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน สาอิถีอันว่าหญิงนั้นทิสวาเห็นแล้วนะครับ ก็คือที่สธาตุในความเห็นนั่นเอง ตังสามเณรัง ซึ่งสามเณรนั้นตุนฮีเป็นผู้นิ่งอโหสิได้เป็นแล้วตุนฮีตัวนี้นะครับแปลว่าเป็นผู้นิ่งนะครับต้องขึ้นว่าเป็นด้วยเพราะว่ามันอยู่หน้าหูธาตุในความมีความเป็น ศัพท์ที่วางอยู่หน้าธาตุในความมีความเป็นนะครับ หรือ ศัพท์ที่เป็นชาธาตุนะครับแบบที่แปลว่าเกิดแล้ว นะถ้าหากว่ามันวางอยู่หน้าธาตุในความมีความเป็นแล้วก็มีรูปซึ่งเป็น วิภัตติเดียวกับประธานนะครับก็ให้แปลว่าเป็นนะครับแปลเป็นตัววิกติกตานั่นเอง โส สามเณโรอันว่าสามเณรนั้น ปาปุนี้ถึงแล้ว ศีลวิปัตติงซึ่งความวิบัติแห่งศีลสัทธิงกับตายะอิทิยาด้วยหญิงนั้น อันนี้ก็ศีลวิปัตติงตัวนี้ก็ศีลก็แปลว่าศีลนะครับวิปัตติงก็แปลว่าความวิบัติ นะครับ ก็เป็นศัพท์สมาสอยู่ห้ามแยกแปลนะครับ เถโรอันว่าพระเถระจินเตสิคิดแล้วว่า คีตาสโทอันว่าเสียงของเพลง เอโกเสียงหนึ่งมยาอันเรา สุยิทาฟังแล้วอิทานิเอวะในการนี้นั่นเทียว ศัพท์นี้มันเป็นส่วนที่อยู่เวลาแปลต้องแยกออกแปลด้วยนะครับอิทานิเวโกนะครับ มันส่วนที่กันอยู่นะครับแยกออกเป็นอิทานิกับเอวะกับเอโกนะครับ ตามศัพท์ที่ผมแยกไว้ให้นะครับแล้วก็แปลทีละศัพท์ จะโขก็แลโสสโทอันว่าเสียงนั้นคีตสโท เป็นเสียงของเพลง อิทิยาของหญิงโหติย่อมเป็น ตรงนี้ก็คีตสโทขึ้นมานะครับเพราะว่าในประโยคมันมีแค่โสจะโขอิทิยา เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราต้องขึ้นเต็มๆประโยคมาก็คือขึ้นสโทมานะครับเอาโสประโยคมา แล้วก็ขึ้นคีตสโทมาเป็นตัววิกติกตาแล้วก็ขึ้นตัวกริยาคุมภาคคือโหติขึ้นมาด้วยนะครับ สามเณโรปิแมนว่าสามเณรจิรายติประพฤติฉาอยู่ตรงนี้ก็ จิระนะครับบวก อายะ อายะตัวนี้เป็นปัจจัยนะครับที่ลงกับศัพท์ที่เป็นศัพท์คำว่าจิระแล้วนะครับเขาจะแปล คำว่าอายะตัวนี้นะครับซึ่งเป็นปัจจัยมีคำแปลว่าประพฤตินะครับ แล้วก็จิระนี่ก็แปลว่าช้านะครับหรือยืนยาวนานนั่นเอง แล้วก็ติวัตมนานะครับก็รวมกันก็เป็นจิรายตินะครับแปลว่าประพฤติช้าอยู่นะครับอยู่ก็มาจากติวัตมนา โสสามเณโรอันว่าสามเณรนั้นปัตโตเป็นผู้ถึงแล้วศีลวิปัตติงซึ่งความวิบัติแห่งศีล โสปิสามเณโรอันว่าสามเณรแม้นั้น กิจจังยังกิจอัตโนของตนนิถาเปตวาให้สำเร็จแล้ว อาคันตวามาแล้วอาคันตวาก็คำธาตุในความไปความถึงนะครับอาบทหน้ากับความจากไปก็แปลว่ามานะครับลงตัวปัจจัย อาหะกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญมะยังอันว่าเราทั้งหลายคัจฉามะ คัจฉามะตัวนี้ก็แปลว่าจงไปกันเถิดนะครับก็ ลงมะในหมวดปัจจมีวิภัตตินะครับที่แปลว่าจงเถิดขอจงตรงนั้นนะครับ อาทาครั้งนั้นเถโรอันว่าพระเถระปุชีถามแล้ว นางตรงนี้ก็เป็นตะศัพท์นะครับตะศัพท์ถ้าหากว่า มันมาพร้อมกับอัฐะนะครับเขาจะใช้คำว่านางนะครับเขาจะไม่นิยมใช้คำว่าตังนะครับอัฐนังอัฐนังจะมาพร้อมกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ วิชาแต่งวิชากลับหรือวิชาที่เป็นวิชาแปลไทยเป็นภาษามคธนะครับในประโยคพรสี่นะครับก็ ให้ใช้คำว่าอัฐนังตัวนี้นะครับเป็นศัพท์ที่เขานิยมใช้กันนะครับจะไม่นิยมใช้คำว่าอัฐตังนะครับเขาใช้อัฐนัง สามเณระดูก่อนสามเณรตวังว่าเธอปาโปเป็นคนลามก ชาโตเป็นผู้เกิดแล้วอาสิย่อมเป็นหรือ อิติดังนี้ ปาโปตัวนี้จะแปลว่าเป็นคนลามกก็ได้หรือว่าแปลว่าเป็นคนชั่วก็ได้นะครับก็ เลือกแปลเอานะครับจะมีอยู่ข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับจะแปลว่าเป็นคนชั่ว โสสามเณโรอันว่าสามเณรนั้นตุนฮีเป็นผู้นิ่งหุตวาเป็นอันนี้ก็เช่นเดียวกันตุนฮีนะครับแปลว่าเป็นต้องขึ้นหุตวาต้นหุตวาตัวนี้เขาวางไว้ให้อยู่แล้วนะครับก็แปลไปได้เลยเพราะฉะนั้นตุนฮีนะครับแปล มันวางอยู่หน้าหุตวาคือหุธาตุในความมีความเป็นต้องแปลตุนฮีตัวนี้แปลว่าเป็นด้วย เถเรนะปุณปุนังปุตโถปี แม้ผู้อันพระเถระถามแล้วบ่อยๆปุถโถตัวนี้ก็ เป็นวิเศษณะของสามเณโรนะครับก็ปุสธาตุในความถามแล้วครับลงตะปัจจัย นะกเทสี ไม่กล่าวแล้วกินจิวจนังซึ่งคำอะไรอะไรก็ขึ้นวจนังมานะครับมาตัวหนึ่ง อาถาครั้งนั้นเทโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วนางสามเณรังกะสามเณรนั้นว่า อันนี้ก็เช่นเดียวกันอัฏฐนังนะครับ ยะทีโกติคหนะกิจจังอันว่ากิจคือการจับซึ่งปลายแห่งไม้เท้าอันนี้ศัพท์มันยาวหน่อย ยะถิแปลว่าไม้เท้าโกติแปลว่าปลายนะครับคหนะแปลว่าจับถือนะครับคหธาตุในความถือความจับ กิจจังก็กิจนะครับสมาร์ทเข้าด้วยกันแล้วก็แปลตามนั้นเลย มะมะ ของเราปาเปนะด้วยคนชั่ว นะอันนี้เราแปลว่าคนชั่วแล้วจากข้างบนปาโปตัวนี้เราแปลว่าลามก หรือจะแปลว่าชั่วทั้งหมดเลยก็ได้นะครับหรือจะแปลลามกทั้งหมดเลยก็ได้ ตาที่เสนะผู้เช่นกับด้วยเธอนัตถิจะไม่มีอิติดังนี้ โสสามเณโรอันว่าสามเณรนั้น สังเวคปโตพูดถึงแล้วซึ่งความสังเวช พูดถึงแล้วซึ่งความสลดนะครับสังเวชก็ได้สลดก็ได้ แปลว่าผู้นะครับถ้าหากว่าเราไปเผลอแปลว่าเป็นเราต้องขึ้นหุตวามาด้วยนะครับถ้าแสดงว่า ตัวนี้ถ้าหากแปลว่าเป็นก็จะเป็นวิกติกตา นะครับแต่ต้องขึ้นหุตวามาแต่ถ้าไม่ขึ้นหุตวามาก็แปลตามนี้เลยก็คือแปลว่าผู้นะครับอปเนตวานำออกแล้ววัฏฐานิซึ่งผ้าทั้งหลายกาสายานิอันบุคคลย้อมแล้วด้วยน้ำฝาด ปริทหิตวานุ่งห่มแล้วคิหินิยาเมนะโดยทำนองแห่งคฤหัสถ์คิหิแปลว่าคฤหัสถ์นิยาเมนะหรือนิยามะแปลว่าทำนองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลขในหาตัวที่เข้าเลขในนะครับก็ อาหะตัวนี้นะครับเข้าเลขใน อาหะกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอาหังอันว่ากระผมสามเณโรเป็นสามเณร อโหสิงได้เป็นแล้วปุเพในการก่อน ปนะ แต่ว่า อาหังอันว่ากระผมคิหีเป็นคฤหัสถ์ชาโตเป็นผู้เกิดแล้ว อัมหิย่อมเป็นอิธานิในการนี้ อภิจา ก็อหังอันว่ากระผมปภชันโตเมื่อบวช ปภชิโตเป็นผู้บวชแล้วสัทธายะเพราะความศรัทธาอัมหิย่อมเป็นนะหามิได้ ในประโยคนี้ผมขึ้นอัมหิมาเป็นกริยาคุมภาคของอหังนะครับ แต่ว่าในหนังสือของดร.อุทิศนะครับท่านใช้ปภชิโตนะครับตัวนี้เป็นกริยาคุมภาคของอหังนะครับก็ ความคิดเห็นของท่านดร.อุทิศท่านบอกว่า ได้ตัวอย่างมาจากการเฉลยสนามหลวงบางพศนะครับก็จะใช้ตาปัจจัยคุมภาคของอหังได้ แต่อาจารย์บางท่านบอกว่าตาปัจจัยไม่ควรคุมภาคของประธานที่เป็นมัธยมบุรุษและอุตตมบุรุษนะครับ ควรจะคุมภาคเฉพาะประธานที่เป็นปฐมบุรุษเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดผมก็จะขึ้นอัมหิมาเป็นกริยาคุมภาคของอหังนะครับก็คือแบบนี้จะไม่ผิดแน่นอนนะครับ อาหังอันว่ากระผมปภชิโตเป็นผู้บวชแล้วมัคคปริปันธพเยนะ เพราะความกลัวแต่อันตรายเป็นเครื่องเบียดเบียนรอบในหนทาง อัมหิย่อมเป็น ประโยคนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมขึ้นอาหังมาเป็นประธานแล้วก็ขึ้นอัมหิมาเป็นกริยาคุมภาค แต่ในหนังสือของท่านดร.อุเทศจะขึ้นอาหังมาเป็นประธานแล้วก็ใช้ปภัชชิโตตัวนี้เป็นกริยาคุมภาคนะครับ อันนี้ก็ลองเลือกเอานะครับแต่แบบของที่ผมใช้นะครับจะ แน่นหนากว่าก็คือกันเหนียวไว้นะครับบางทีอาจารย์บางท่านอาจจะบอกว่าปภัชชิโตนะครับใช้คุมภาคของปฐมบุรุษเท่านั้นนะครับห้ามมาใช้คุมภาคของมัธยมบุรุษและอุตตมบุรุษแบบนี้ก็จะของเราก็จะผิดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันไว้ก็ขึ้นมานะครับดีกว่าไม่ขึ้นแน่นอน ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลายเอถาจงมาเถิดเอถาตัวนี้แปลว่าจงมานะครับก็มาจากอาบทหน้านะครับอาทั่วยิ่งกับความแล้วก็อิ ธาตุนะครับอิธาตุแล้วก็ลงอะ ปัจจัยลงถะ ผะตัวนี้ก็จะเป็นถะปัจจมีวิภัตตินะครับ ก็อินะครับอิธาตุแปลงอิเป็นเอนะแปลงอิเป็นเอแล้วไปลง r อีกทีหนึ่งนะครับสระ2ตัวอยู่ที่เดียวกันไม่ได้ก็ลบ r ทิ้งไปนะครับแต่มีอยู่นะครับมีอยู่ในนั้นแหละ นะเหลือแต่ a นะครับเวลาแปลก็แปลว่าจงมานะครับส่วนคำว่าเถิดก็เราเติมสำเนียงขึ้นมานะครับ ที่เป็นจงเถิดขอจงตรงนั้น มะยังอันว่าเราทั้งหลายคัจฉามะจงไปกันเถิดอิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่า อาวุโสดูก่อนผู้มีอายุ กิหิปาโปปีอันว่าคฤหัสถ์ผู้ลามกก็ดีสมณะปาโปปีอันว่าสมณะผู้ลามกก็ดี ปาโปเอวะ เป็นผู้ลามกนั่นเทียวหัวติย่อมเป็น ปาโปเยวะตัวนี้นะครับเขาใช้เป็นเยวะเป็นลงมานะครับเป็นลักษณะของการสนธินะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราแยกแปลก็เอากลับไปเป็นเอวะเหมือนเดิมนะครับก็คือเอวะตรงนี้ ยะตัวนี้เขา ใส่ไว้ในลักษณะของการสนธินะครับก็ลงยะลงอาคมมา ตะวังอันว่าเธอ ทัตวาปีแม้ตั้งอยู่แล้วสมณภาเวในความเป็นแห่งสมณะณอสักขีไม่ได้อาจแล้วตัวนี้ก็แยกออกนะครับณอสักขีนะครับ เขาจะประกอบศัพท์เป็นนาสักขีแล้วก็แยกออกเป็นนากับอสักขี ศีลมตังคุณังปุเรตุงเพื่ออันยังคุณสักว่าศีลให้เต็มนะครับรวบแปลนะครับ เพื่ออันก็ตุงปัจจัยนะครับยังคุณก็คุณะคุณังตัวนี้ขึ้นมา ศีลมตังนะครับมัตตะตัวนี้แปลว่าสักว่านะครับแล้วก็ให้เต็มก็คำว่าปุระตัวนี้ คิหีเป็นคฤหัสถ์หุตวาเป็นกริสสีจักกระทำ กัลยาณังซึ่งความดีงามกิงนามะชื่ออะไรได้ กินนามะก็แยกออกเป็นกิงกับนามะ ยะทีโกติกหนกิจจังอันว่ากิจคือการจับซึ่งปลายแห่งไม้เท้าอาจจะแปลว่าจับหรือถือเอาก็ได้นะครับตัวนี้คหาธาตุในความถือเอา ยะทีนะแปลว่าไม้เท้าโกติแปลว่าปลายคหนะแปลว่าจับหรือถือนะครับกิจจังก็แปลว่ากิจ มะมะของเราปาเปนะด้วยคนชั่วตาทิเสนะผู้เช่นกับด้วยเธอ นัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ก็เอาอิติไปจบประโยคนะครับ โสปาริโตอันว่านายปริตะนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญมัคโคอันว่าหนทาง อมนัสสุปัตทูโตเป็นสภาพอันอมนุษย์เข้าไปเบียดเบียนแล้ว ก็คือมีคำว่าอมนุษย์นะครับตัวหนึ่งแล้วก็ อุปะตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ทูโตนะครับเมื่อรวมกัน สมาร์ทเข้าไปด้วยกันแล้วก็จะมีรูปตามที่เห็นคือซ้อนหาทรหารมาตัวหนึ่งนะครับ โหติย่อมเป็นจะอันหนึ่งตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายอันทาเป็นคนบอดอัฏฐะย่อมเป็น ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายในบางที่เขาจะไม่ขึ้นมานะครับประธานใช้ประธานตัวเดียวแล้วก็กริยาคุณภาค2ตัว แต่ในที่นี้ผมขึ้นแยกประธานมาก็ไม่เป็นไรนะครับวสิทธาจากอยู่อิทธาเนในที่นี้กะถังอย่างไรอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นเทโรนว่าพระเถระวัตวากล่าวแล้วนาง ปาริตังกะนายปาริตะนั้นว่า อาวุโสดูก่อนผู้มีอายุ หรือจะแปลทับศัพท์เป็นคำว่าดูก่อนอาวุโส ดังนี้ก็ได้นะครับถ้าแปลออกศัพท์ก็สมัยก่อนเขาแปลว่าผู้มีอายุนะครับตัวนี้อาวุโส ตวังอันว่าเธอมาจินตยิอย่าคิดแล้วเอวังอย่างนี้ เมเมื่อเรา อิทะเอวะฐาเนนิปชิตวามรันตัสสะอปี นอนตายอยู่ในที่นี้นั่นเทียวก็ดีแล้วก็ขึ้นอิทะฐาเนมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อิทะฐาเนอปราปรังปวัตเตนตัสสะอปี กลิ้งเกือกไปไปมามาอยู่ในที่นี้ก็ดี คมนางนามะชื่ออันว่าการไปสัตทิงกับตายาด้วยเธอนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ อภาสิได้กล่าวแล้วคาถาซึ่งคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า หันทะเอาเถิดอหังอันว่าเราหตาจักขุเป็นผู้มีจักษุอันโรคขจัดแล้ว อาคโตเป็นผู้มาแล้ว กันตารธานังสู่ทางไกลคือกันดาร อัสมิย่อมเป็น มันมีศัพท์ที่สนธิกันอยู่ก็แยกแปลนะครับตามที่ผมแยกไว้ อาหังอันว่าเราสยมาโนนอนอยู่นาคัจฉามิจะไม่ไป หิเพราะว่าสหายตาอันว่าความเป็นแห่งสหายอันนี้ก็ตาปัจจัยในภาวะอาทิตย์นะครับ นัตถิย่อมไม่มีพาเลในเพราะชนพาล หันทะเอาเถิดอาหังอันว่าเราหตาจักขูเป็นผู้มีจักษุอันโรคขจัดแล้ว อาคโตเป็นผู้มาแล้วกันตารธานังสู่ทางไกลคือกันดารอัสมิย่อมเป็น อาหังอันว่าเรามริสามิจักตายอาหังอันว่าเราโนคมิสามิจักไม่ไป หิเพราะว่าสหายตาอันว่าความเป็นแห่งสหายนัตถิย่อมไม่มีพาเลในเพราะชนพาล อิติดังนี้ อิตโรปาริโตอันว่านายปาริตะนอกนี้ตรงนี้อยู่ใต้คาถานะครับอย่าลืมขึ้นประธานมานะครับก็จะมีอิตโรตัวนี้นะครับเป็นตัว ที่เป็นวิเศษณะอยู่แล้วก็ประโยคปาริตะมา ก็ประกอบสาเป็นปาริโตนะครับเป็น ปฐมาวิภัตติ สุตวาฟังแล้วตังวัจนังซึ่งคำนั้น สังเวคชาโตมีความสังเวชเกิดขึ้นแล้ว สังเวคชาโตตัวนี้ก็เป็นวิเศษณะนะครับของปาริโต อิตโรก็ดีสังเวคชาโตก็ดีนะครับเป็นวิเศษณะของปาริโต จินเตตวาคิดแล้วว่า กัมมังอันว่ากรรมสหสิกังอันเป็นไปแล้วโดยพลัน อนันุชวิกังอันไม่สมควรนะอนันุชวิกังแปลว่าไม่สมควรนะครับถ้าหากว่า อันแปลว่าที่จะแปลว่าสมควรจะแปลว่าเป็นคำว่าอนุชวิกัง ถ้าเป็นอนุชวิกังจะแปลว่าสมควรแต่ถ้าเป็นอนันุชวิกังจะแปลว่าไม่สมควรนะครับก็จะมีหน้าปฏิเสธอยู่ข้างหน้านะครับแปลงหน้าเป็นอนะ ภาริยังวตาอันหนักหนอเมอันเรากตังกระทำแล้วอิติดังนี้ ปักไคหาประคองแล้วพาหาซึ่งแขนทั้งหลาย ปักไคหาตัวนี้เป็นตูนาธิปัจจัยนะครับก็คือปะบนหน้าขหาธาตุในความถือเอานะครับ แล้วก็สอนคอควายมาตัวหนึ่ง แปลงตูนาธิเป็นยะนะครับแล้วก็แปลงยะกับที่สุธาตุเป็นยะหะนะครับก็คือบางทีก็อาจจะบอกว่าเอายะไว้หน้าเอาหะไว้หลังอย่างนี้ก็ได้นะครับก็สำเร็จรูปเป็นปักไคหะแปลว่าประคองแล้วนะครับในที่นี้ การทันโตคร่ำครวญอยู่ ปักขันทิตวาแล่นไปแล้ววนสันดังสู่ชัดแห่งป่า ปกันโตวะ เป็นผู้หลีกไปแล้วเทียวตถา อย่างนั้นอโหสิได้เป็นแล้ว ปันดุกัมพลศิลานังอันว่าบรรดุกัมพลศิลาอาจอันนี้ก็คือแปลทับศัพท์ไปเลยนะครับง่ายๆสกสาของท้าวสกาเทวราชสาผู้พระราชาแห่งเทพ สถิโยชนายามัง มีโยชน์60เป็นความยาว อายามะแปลว่าความยาวนะครับ ปนาสาโยชนะวิทตังมีโยชน์50เป็นความกว้างวิทตังแปลว่าความกว้างนะครับ ปนรสาโยชนะพหาลัง มีโยชน์15เป็นความหนา ชยะสุมนาปุภวันนังมีสีเพียงดังสีแห่งดอกชัยพฤกษ์โอนมนุนนมนาปกติกังมีอันยุบลงและอันฟูขึ้นเป็นปกติ นิสีธนุฐานกาเลสุในการเป็นที่ประทับนั่งและในการเป็นที่เสด็จลุกขึ้นทั้งหลาย ทัสเสสีแสดงแล้วอุณหาการังซึ่งอาการอันร้อน ศีลเตเชนะด้วยเดชแห่งศีลเถระสะอปีแม้ของพระเถระ ตัวนี้ศัพท์มันค่อนข้างจะยาวนะครับแต่ว่าเราก็พยายามแยกศัพท์แล้วก็แปลให้ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราแยกศัพท์แปลมันจะง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นสถิตัวนี้นะครับแปลว่า60โยชนะแปลว่าโยชน์นะครับแล้วก็อายามะแปลว่าความยาวนะครับอันนี้ก็เหมือนกันปนาสะนะครับแปลว่า50โยชนะแปลว่าโยชน์วิทตังแปลว่าความกว้างนะครับปนารสะแปลว่า15โยชนะแปลว่าโยชน์นะครับ พหละนะครับพหลังแปลว่าความหนา อันนี้ก็ ชยะสุมนปุภะแปลว่าดอกชัยพฤกษ์นะครับวันนังแปลว่าสีนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับที่แปลว่ามีอันยุบลงก็คือศัพท์ว่า โอนะมะนะนะครับโอนะมะนะ แล้วก็มีอันฟูขึ้นนะและอันฟูขึ้นก็คือ อุณนะมะนะนะครับ ก็มันจะมาจากคำว่าโอ บทหน้าแล้วก็นะมะศัพท์นะมะศัพท์เป็นนมธาตุนะครับแปลว่านอบน้อมหรือแปลว่าอะไรประมาณนี้ที่เรามาใช้เป็นคำว่านโมนะครับคือศัพท์นี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอุบทหน้านะครับ แล้วก็สอนนะมาที่หนึ่งนะครับสอนนะมาอีกตัวหนึ่ง ก็เป็นนามนะ แล้วก็มีนะตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับแปลว่าอันหรือแปลว่าการนะครับที่เป็นนามกิจนะครับเป็นณตัวนี้น่าจะเป็นยุปัจจัยในนามกิจนะครับ แล้วก็มีคำว่าปกติกังแปลว่าปกติ มีอันยุบลงและอันฟูขึ้นเป็นปกติในการเป็นที่ประทับ นั่งนะนิสีธนะแปลว่าประทับนั่งแล้วก็อุณทหนะแปลว่าประทับยืน นะเสด็จลุกขึ้นนะครับแปลว่าเสด็จลุกขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับศัพท์ยาวๆแล้วก็แยกศัพท์แปลมันจะง่ายขึ้นสโกอันว่าท้าวสักกา โอโลเกนโตทรงตรวจดูอยู่ว่าโกนุโขอันว่าใครหนอแร มังฐานา จาเวตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันยังเราให้เคลื่อน จากที่นะครับ ก็ศัพท์มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่นะครับก็แปลรวมกัน โหติ ย่อมเป็นอิติดังนี้ อาทัสสะได้ทรงเห็นแล้วเถรังซึ่งพระเถระจักขุนาด้วยจักษุที่เพนะอันเป็นทิพย์